สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้วิ่งบนหลักหน่วย ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 64 สถิติยังเดินดีต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณสูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมด 3 งวด เพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 64 ค่ะ บรรทัดแรกนำรางวัลที่ 1 6 ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ 2 เรานำ2หลักร้อยนะคะ มาบวกกับ 0 ล่างหลัก 0 ล่างหลัก 10 2บวก0 0ไม่มีค่านะเราใส่ 2 สูตรนี้ง่ายๆค่ะ สูตรระยะสั้น เมื่อกี้ ดาวเรืองลืมบวกค่าคงที่ค่ะ2บวก0 0ไม่มีค่าเท่ากับ2 2บวก5 2 2บวก5คงที่เท่ากับ7นะคะ เราใส่7หลัง เดี๋ยวเรามาตรวจผลนะคะว่า7ที่ ดาวเรืองคำนวณได้นั้นจะอยู่ตำแหน่งใดนะคะ7มาหลักร้อยและหลักสิบค่ะ เราใส่7 5 7 8 7มาทั้งหลัก ร้อยและหลักสิบ มาต่อกันเลยค่ะ7บวก5 2ครั้งเป็น17 17บวก5เป็น22ค่ะ เราใส่2หลังค่ะ เราใส่2หลังเรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ3ตัวบนออก272 272ดาวเรืองคำนวณเข้าได้ทั้ง หลักหน่วยและหลักร้อยค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยนะคะ2บวก1 2ครั้งเป็น4 4บวก5เป็น9ดาวเรืองคำนวณได้9เดี๋ยวเรามาตรวจผลเลยนะคะ579 เข้า9หลัก หน่วย มาดูงวดถัดมานะคะว่าวันที่1มิถุนายนนี้วิ่งบนหลักหน่วยนี้จะเข้าตัวใด5บวก2 1 2ครั้งเป็น7 7บวก5เป็น12เราใส่2หลัง เราต้องรอลุ้น ว่าสูตรที่ดาวเรืองคำนวณได้นั้นจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ วิ่งบนหลักหน่วยนี้จะเป็นตัวใด เข้าสูตรที่จะเข้าสูตรเราที่เราคำนวณไว้ไหม มันเป็นสูตรคำนวณเผื่อท่านใดชอบก็พิจารณาถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยค่ะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ